ครับจากร้านและเพจ dbnshop นะครับ งานหุ้มเบาะหลัง วีออสปี 05 นะครับ หุ้มเบาะหนังใหม่แล้วก็เจาะเบาะหลังทำเท้าแขนนะครับ เดี๋ยวเราไปดู หนังสีดำ ตะเข็บคู่ด้ายแดงนะครับ ลูกค้าสั่งงานแบบไม่ได้ลวดลายนะครับลวดลายแค่นี้พอนะฮะแล้วก็เบาะหลัง เจาะทำเท้าแขนนะครับ พอลูกค้ามีเครื่องเสียงนะฮะระบายตู้ซับเครื่องเสียงแล้วก็ทำเท้าแขนให้ความสวยงามด้วยนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกัน นี่ครับ นี่เท้าแขนนะครับ พับมาแล้วก็ลงมานี้นะครับ พับเก็บนะครับ นี่นะครับงานแบบเข้ารูปสวยจากร้าน dbnshop นะครับ นี่นะ ข้างหลังรถลูกค้ามีเครื่องเสียงนะฮะระบายตู้ซับเครื่องเสียง นี่ครับ งานแบบเข้ารูปสวยนะครับฝากติดตามงานสั่งงานได้ที่เพจ dbnshop นะครับเบาะหลังวีออสปี 05 เบาะหลังมีเท้าแขนนะครับ นี่นะครับ ลูกค้ารถทำเครื่องเสียงนะฮะเป็น รูระบายตู้ซับเครื่องเสียงแล้วนะครับแล้วก็ทำที่เท้าแขนนะครับ เรียบร้อยนะครับ หนังสีดำเย็บด้ายแดงแล้วก็เบาะหลังเจาะเท้าแขนนะครับ นะครับมาติดตั้งให้ที่บ้านลูกค้านะครับรังสิตนะฮะ นี่นะครับ โอเคสนใจติดตามงานได้ที่เพจ dbnshop นะครับครับขอบคุณครับ